คลิปนี้ทางเราขอมอบเครดิตให้กับ2ช่องนี้ด้วยนะครับ
โอเคครับผมครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมอีกแล้วนะครับผมนะฟาเดลเซบากอ
วันนี้เราก็จะมาทำคลิปข้อมูล ของคาราเมลกันครับใช่จะมาทำคลิปข้อมูลของคาราเมลที่เราได้มานะครับผมนะแล้วก็ คลิปนี้นั้นจะมีการเขียนสคริปต์แล้วก็ตัดต่อให้มันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผมนะครับโอเคครับ
และผมก็ต้องขอบคุณคำแนะนำจาก พี่ชายคนนี้ด้วยนะครับผมนะครับ รู้ไหมพี่ชายคนไหน นี่พี่ชายคนนี้ขอบคุณสำหรับคำแนะนำจากพี่ชายด้วยนะครับผมนะ ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับคำแนะนำขอบคุณมากๆเลยครับแล้วก็ถ้าผมเดานะ พี่ชายคนนี้นั้น จะเป็นเจ้าของช่องนี้นะครับใช่เขาน่าจะเป็นเจ้าของช่องนี้ถ้าจะให้ผมเดานะ น่าจะเป็นเจ้าของนี้น่าดูเลยครับใช่เป็นเจ้าของช่องนี้แน่นอนเลยครับนะ พี่ชายชื่ออะไรนะเพราะผมจำได้พี่เคยทำคลิป แบบว่า เป็นการไลฟ์สดคุยกับพี่ปิงนิกครับใช่ โอเคมาเรามาเริ่มกันเลย
เลยครับอย่างแรกเลยครับแรงบันดาลใจนะครับผมนะครับ โดยที่จากโพสต์ของพี่ชายคนนี้ครับ เขาได้อธิบายว่าแรงบันดาลใจที่พี่ปิกนิกได้ออกแบบคาราเมลก็มาจากเจ้าตัวนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยดูดราก้อนบอลเยอะเท่าไหร่ครับดราก้อนบอลหรือนารูโตะนะแล้วก็เจ้าตัวนี้ผมเคยดูครับใช่ ผมเคยดูแล้วครับเป็นแบบสไปเดอร์แมนครับใช่เป็นสไปเดอร์แมนและดู โอ้โหคนดูก็ดันคิดว่าเป็นตัวนี้ซะงั้นซึ่งผมจะขอไม่บอกเลยกันครับแต่ขอไม่บอกความหมายเลยกันครับ เพราะผมก็จำไม่ได้รวมถึงผมก็จะไม่แบบว่าจะพยายามหลีกเลี่ยง สิ่งที่มันละเอียดอ่อนอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ รู้สึกอึดอัดก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผมนะต้องขอโทษด้วยกันนะครับ แล้วก็จากคลิปไลฟ์สดคลิปนี้ครับพี่ปิกนิกได้อธิบายเลยครับว่าคาราเมลนั้นส่วนหัวของคาราเมลเป็นไม้ครับในขณะที่ทั้งตัวนั้นเป็นแบบว่าเป็นหุ่นยนต์ครับซึ่งจะให้ผมเดานะก็มาจากชิ้นส่วนที่ไม่สมบูรณ์ครับรู้ไหมหมายความว่าไงว่าชิ้นส่วนที่ไม่สมบูรณ์อย่างแรกเลยเนี่ยคาราเมลถูกสร้างขึ้นโดยชิ้นส่วนของลาเต้นั่นก็คือส่วนลำตัว และถ้าจะให้ผมเดาด้วยความที่ชิ้นส่วนมันไม่สมบูรณ์ ด้วยความที่มันไม่มีส่วนหัวไงคาราเมลเลยต้องเอาท่อนไม้มา แบบว่ามาเป็นหัวก่อนแล้วก็
เราย้อนกลับไปดูในเกมกระดานพิศวง EP ที่ 6 ครับใช่ EP ที่ 6 สมศักดิ์เคยพูดว่า
แล้วจะให้แบกร่างคนหัวขาดเดินกลับบ้าน คนตามทางคงแตกตื่นแน่
ใช่ ก็คือถ้าเกิดว่าแบกร่างคนหัวขาดกลับบ้านคนตามทางแตกตื่นซึ่งถ้าผมเดานะถ้าเกิดว่าคาราเมลเนี่ยถอดหัวตัวเองออกมาที่แบบเป็นไม้ และดันมีคนเห็นพอดีเอา ชิบหายแล้วเป็นผีแน่นอนโอ้คลิปนี้มีคำหยาบขอโทษด้วยครับคนอย่าไปทำตามครับคน คือช่วงนี้ก็อายุ14แล้วครับใช่ตอนนี้ผมก็อายุ14แล้วครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครอายุเยอะกว่าผมถ้าจะเรียกผมให้ถูกเรียกผมว่าน้องดีกว่าเพราะว่าผมอายุ14แล้วครับใช่ ถ้าใครอายุเยอะกว่าผมเนี่ย จะให้เรียกถูกก็เรียกผมว่าน้องดีกว่าครับ ครับใช่ด้วยผมว่าน้อง แล้วถ้าเกิดว่าใครยังจำได้ดีครับในเกมกระดานพิศวง EP ที่ 5 ลาเต้เขาถูกตัดหัวครับใช่ถ้าเกิดว่าใครย้อนกลับไปดูจะเห็นว่าลาเต้ถูกตัดหัวครับใช่และ ผมก็เดาเลยนะว่าหลังจากที่ลาเต้ถูกตัดหัวเมื่อหมายเลขหนึ่งทำการหลอมเข้าร่างตัวเองแต่ว่าชิ้นส่วนหัวดันอยู่กับพวกสมศักดิ์น่าทำให้การสร้างหุ่นยนต์มันไม่สมบูรณ์ทำให้ มาเก๊าไม่ใช่ทำให้คาราเมลกลายเป็นหุ่นยนต์ตัวแรกที่ไม่มีหัวครับใช่กลายเป็นหุ่นยนต์ตัวแรกที่ไม่มีหัวนั่นก็ทำให้เสียงของเขานั้นอยู่ที่มือนะครับใช่ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ครับผมนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ชายคนนี้แล้วก็ ขอบคุณพี่ปิงปิงด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็มีการเขียนสคริปต์ครับก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ ช่วงท้ายก็มีการเขียนสคริปต์นะครับ เพราะผมกลัวว่าคนดูจะรู้สึกอึดอัดนะครับ และก็ขอบคุณสำหรับการรับชม ด้วยนะครับผมนะ และถ้าเกิดว่ารู้สึกอึดอัดก็ขอโทษด้วยนะกันนะครับต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมใช้โทรศัพท์อีกเครื่องในการเขียนสคริปต์พูดช่วงท้ายคลิปนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ สำหรับวันนี้ก็แบบว่าไปแล้วครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับ